นาย UNEED ภูมิใจเสนอ ซีรีส์เกาหลีที่มีชื่อเรื่องว่า Alchemy of Souls เล่นแร่แปลวิญญาณ ซีรีส์แนวแฟนตาซีย้อนยุคของเกาหลี เรื่องราวเกิดขึ้นในแดโฮ ดินแดนที่เต็มไปด้วยเวทมนต์ลึกลับ ของเหล่าสีตระกูลจอมเวท ที่นำไปสู่การต่อสู้ และการแปลวิญญาณย้ายร่าง จากร่างหนึ่งไปยังอีกร่างหนึ่ง ความเดิมจากตอนที่แล้ว หลังที่พระเอกสามารถเอาชนะการประลองกับทางด้านองค์รัชทายาทได้ ซึ่งท้ายที่สุดแล้วตัวของเขาก็เลือกที่ฝึกฝนวิชาเวทกับทางด้านทรงริม เพื่อเป้าหมายที่ตัวของเขาก็อยากจะตามหาตัวตนที่แท้จริงของดังจู เรื่องราวในซีรีส์จะลุ้นและสนุกมากแค่ไหน ไปติดตามรับชมพร้อมๆกันได้เลยครับ ถ้าเพื่อนๆคนไหนที่ยังไม่ได้กดติดตามกับช่อง UNEED ช่วยกดกระดิ่ง Subscribe เป็นกำลังใจในการทำคลิปซีรีส์ตอนต่อไปให้ผมด้วยนะครับ ตอนที่ 9 ซึ่งหลังที่พระเอกสามารถเอาชนะการประลองและตัดสินใจที่เข้าร่วมฝึกฝนวิชาเวทกับทางด้านทรงริม ซึ่งวันนี้เองทางด้านพักจิน ผู้นำของที่นี่ เขาก็เลยนำเครื่องแบบของจอมเวทของทางด้านจองจิงกักมาให้กับพระเอกเพื่อสวมใส่พร้อมกับพูดบอกกฎเหล็กต่างๆให้กับทางด้านพระเอกฟัง และหลังจากเสร็จสิ้นพิธีในการเข้าร่วมสำนักแล้ว ซึ่งนั่นมันก็ทำให้พระเอกเขารู้สึกภูมิใจ เพราะตัวเขานั้นก็รอคอยเวลานี้เหมือนตั้งแต่วัยเด็กที่จะได้เป็นจอมเวทแห่งสำนักทรงเรียมจองจิงกัก จึงทำให้ตัวของเขาก็หันไปจ้องมองที่หน้าของนางเอก เพราะตัวเขาก็รู้ดีว่าทุกเหตุการณ์ เธอก็คอยอยู่ใกล้ๆและคอยอยู่ข้างตัวเขามาโดยตลอด ซึ่งหลังจากนั้นทางด้านดังกู เขาก็พูดบอกกับเพื่อนๆจอมเวทของเขาไป ว่าวันนี้ทุกคนต้องมารวมตัวกันที่หอชวีซอนลู เพราะว่าเราจะจัดงานปาร์ตี้ฉลองให้กับทางด้านจอมเวทคนใหม่ ซึ่งหลังจากนั้นในขณะที่นางเอกเธอเข้ามาเปลี่ยนชุดจอมเวทกับพระเอกเพราะก็ทำการใส่เข็มขัดให้กับทางด้านพระเอก ซึ่งตัวของพระเอกนั้น เขาก็เลยพูดขอบคุณสำหรับเรื่องทุกอย่างที่ผ่านมา เพราะว่าเข้ามาโอบกอดเธอ ส่วนตอนนี้ทางด้านดันจูตัวจริง เธอก็พูดบอกกับจินมูไป ว่าคนที่สังหารกิวจูท่านก็คิดว่าเขาก็เป็นใครกัน แต่ทางด้านจินมูเขาก็เลยพูดบอกกับเธอไปว่ามันจะเป็นใครก็ช่าง แต่ข้าก็ต้องทำการโค่นล้มทรงริมให้ได้โดยเร็วที่สุด แถมทางด้านจินมูเขาก็ยังพูดบอกกับเธออีก ว่าเมื่อ10 ปีก่อนหน้านี้ พวกเราก็ได้หินน้ำแข็ง ที่ทางจางกังนั้นปิดผนึกเอาไว้ มาครอบครองได้สำเร็จ ซึ่งเด็กสาวที่สามารถหาและควบคุมพลังของหินน้ำแข็งก้อนนั้นได้ เธอก็คือจินบูยอน ลูกสาวคนโตสำนักจินโยวอน และจินมูเขาก็ยังพูดบอกกับนายใหญ่ของเขาอีกว่าเขาก็ได้วางแผนเอาไว้แล้ว ว่าจะหาเด็กสาวตาบอดมาแทนบูยอนที่ตายจากไปเมื่อ10 ปีก่อนหน้านี้เพื่อให้ทางด้านจินโฮกยองเป็นหุ่นเชิดของเขาให้จงได้ซึ่งในขณะเดียวกันนั้นเองมันก็มีหญิงสาวตาบอดที่กำลังใส่ผ้าคาดตาล่องเรือมาที่เมืองหลวงซึ่งตัวของเธอนั้นก็พูดบอกพวกชาวบ้านไปว่าเธอก็ต้องการมาหาเพื่อนที่ชื่อว่ามูด็อกแต่ดูว่าหญิงสาวคนนี้เธอกลับเป็นหัวขโมยที่แกล้งทำเป็นตาบอดเพื่อพยายามหลอกเงินจากพวกชาวบ้านที่สงสาร และกลางดึกของคืนวันเดียวกันนี้เองพอพวกจอมเวทของจองจิงกักพวกเขาต่างก็ดื่มฉลองในหอนางลมกันอย่างสนุกสนานส่วนในด้านซอยุนเขากลับออกมานั่งนึกคิดถึงหน้าของนักสู้หญิงสาวที่เขาแอบชอบในอดีตซึ่งถึงแม้ว่าตอนนี้ตัวของเขาก็จะรู้ความลับแล้วว่านักสู้เธอจะแปลวิญญาณย้ายมาอยู่ในร่างของสาวรับใช้อย่างมูด็อกแต่ทว่ามันก็ยังทำให้ตัวของเขานั้นก็ยิ่งรู้สึกอึดอัดใจที่ไม่สามารถบอกให้ใครรับรู้ถึงความรู้สึกที่อยู่ในใจของเขาได้ซึ่งนั่นมันก็รวมถึงนางเอกด้วยเช่นเดียวกัน ตัดภาพมาที่อาจารย์อีซึ่งถึงแม้ว่าตัวของเขาจะตัดแล้วก็ละทิ้งเรื่องความต้องการทางเพศไปนานแล้วแต่ทว่าในขณะที่เขามาร่วมแสดงความยินดีกับทางด้านพระเอกเขาก็ดันบังเอิญเจอเห็นแม่บ้านคิมที่เธอก็กำลังจะตกลงมาในน้ำซึ่งทันทีที่เนื้อแนบเนื้อคราวนี้ล่ะมันก็ทำให้อาจารย์อีที่อยากละทิ้งความต้องการทางเพศมานานหลายสิบปีเขาก็ถึงกับไปไม่เป็นเมื่อเจอความสาวสวยของแม่บ้านคิมที่เธอก็กำลังยืนอยู่ตรงหน้าส่วนตอนนี้ทางด้านฮอยุนกับซุนฮีสาวรับใช้ของเธอ ซึ่งทันทีที่พวกเธอทั้งคู่เดินทางมาถึงสำนักหมอหลวงของทางด้านหมอฮอคุณปู่ของเธอ ซุนฮีเธอก็เลยพูดบอกกับฮอยุนนายหญิงของเธอไปว่าเราก็ควรจะไปที่งานเลี้ยงจองจิงกักในค่ำคืนนี้นะเพราะที่นั่นมันก็น่าจะมีหนุ่มหล่อที่คู่ควรกับนายหญิงก็เป็นได้แต่ทว่าภายในใจของฮอยุนในตอนนี้นั้นเธอกลับมีแต่หน้าของพระเอกลอยในหัวของเธอนั้นเต็มไปหมด แต่เรื่องมันก็ยังไม่จบแค่นั้นเมื่อจู่ๆทางด้านองค์รัชทายาทเขาก็ดันโผล่มากลางงานเลี้ยงของพระเอก พร้อมกับพูดบอกกับพระเอกไปว่าข้าก็แค่อยากที่เข้ามาร่วมแสดงความยินดีกับเจ้าที่เจ้าก็สามารถฟลุกเอาชนะข้าในการประลองที่เกิดขึ้นจนตัวของเจ้าก็ได้เข้าร่วมเป็นจอมเวทในสำนักจองจิงกัก และหลังที่ต่างฝ่ายต่างทำการรินเหล้าให้แต่ละฝ่ายดื่มจนเสร็จแล้วพอทางด้านนางเอกเธอเห็นสถานการณ์เริ่มตึงเครียดเธอก็เลยรีบเดินเข้ามาพร้อมกับพูดบอกกับองค์รัชทายาทไป ว่าพระองค์ก็ทรงเป็นผู้มีความสามารถและก็มีความเมตตากรุณายิ่งนักที่นำเหล้าชั้นดีมามอบให้กับจอมเวททุกคนที่นี่ดื่มแถมเธอก็ยังปรบมือเสียงดังเพื่อให้ทุกคนที่อยู่ในหอนางลมแห่งนี้ปรบมือตามเธอซึ่งมันก็ได้ผลเพราะทางด้านองค์รัชทายาทเขาก็ชอบคนอวยยิ่งนักทั้งที่ค่ำคืนนี้เขาก็อยากจะล้มงานของพระเอกจนแทบใจจะขาดแต่เขาก็ต้องเอออห่อหมกกับทางด้านสาวรับใช้อย่างอึมูด็อกไป และภาพก็ตัดที่สำนักจินโยวอนซึ่งตอนนี้ทางฝั่งของจินโฮกยองเธอก็ยังคงพยายามตามหาตัวของบูยอนลูกสาวคนโตของเธอที่หายตัวไปเมื่อ10 ปีก่อนหน้านี้แต่ทว่าเธอนั้นก็ยังไม่เคยพบหรือเจอคนที่มีพลังที่สามารถเปิดประตูเวทของสำนักจินโยวอนแห่งนี้ได้เลย ซึ่งตอนที่บูยอนเธอนั้นยังเป็นเด็กตัวของเธอนั้นก็ทำผ้าคาดตาให้กับลูกสาวของเธอไปซึ่งผ้าผืนนี้มันก็เป็นผ้าที่มีสัญลักษณ์ของตระกูลจิน และมันก็เป็นของชิ้นเดียวที่ติดตัวของบูยอนก่อนที่ตัวเธอนั้นจะหายตัวไปอย่างลึกลับแต่ทว่าในตอนนี้ผ้าผืนนั้นมันกลับมาอยู่ในมือของหญิงสาวปริศนาคนหนึ่งที่กำลังแกล้งทำให้หญิงสาวตาบอดอยู่ ส่วนตอนนี้ทางด้านองค์รัชทายาทพอหลังที่พระองค์เสด็จออกมาจากงานเลี้ยงแล้วเขาก็ไล่พวกทหารหลวงออกไปที่ด้านนอกเพื่อรอว่าทางด้านอึมูด็อกของเขานั้นจะออกมาตามส่งเสด็จหรือไม่ซึ่งทันทีที่เขาเห็นหน้าเธอองค์รัชทายาทเขาก็ถึงกับยิ้มแป้นและเขาก็เลยพูดบอกกับนางเอกไปว่าข้าก็เกลียดนายน้อยของเจ้ายิ่งนักแต่พอข้าเห็นเจ้าอยู่ใกล้ๆและคอยสนับสนุนเขาข้าก็ยิ่งเกลียดเขามากขึ้นเป็นพันเท่าแหมตกหลุมรักสาวรับใช้เขาแล้ว และหลังที่งานเลี้ยงจบลงในขณะที่จอมเวททุกคนก็กำลังกลับเข้าไปที่ด้านในทรงลิมซึ่งตอนนี้พระเอกเขาก็เมาจนไม่รู้เรื่องจนต้องให้คนแบกเข้าไปที่ด้านในแต่ทว่าทางด้านผู้คุมประตูของทรงริมนั้นเขาก็กลับพูดห้ามไม่ให้นางเอกเข้าไปที่ด้านในพร้อมกับพูดบอกกฎเหล็กของที่นี่ว่าต่อจากนี้ไปเจ้าก็ไม่มีสิทธิ์เข้าไปด้านในทรงริมแห่งนี้ได้อีกเพราะนายน้อยของเจ้าเขาก็เป็นคนของทรงริมแล้วซึ่งไม่ว่าทางด้านนางเอกเธอจะพยายามพูดขอร้องพูดอ้อนวอนกับผู้คุมคนนี้ยังไงเขาก็ไม่ยอมใจอ่อนซึ่งหลังที่พระเอกเขาเมาไม่ได้สติพอหมอฮอเขาเจอกับฮอยุนเขาก็เลยพูดบอกให้เธอเข้ามาช่วยดูแลพระเอกแทนเขาทีซึ่งนั่นมันจะทำให้เธอนั้นได้เจอหน้าของชายที่อยู่ในหัวของเธออีกครั้งและมันก็ดูเหมือนกับว่าตอนนี้ทางด้านฮอยุน เธอก็จะแอบปิ๊งปังทางด้านพระเอกเข้าอย่างจังที่ก่อนหน้านี้ทางด้านพระเอกเขาเข้ามาช่วยชีวิตของเธอจากผู้แปลวิญญาณส่วนตอนนี้ทางด้านนางเอกถึงแม้ว่าที่ด้านนอกฝนมันจะตกแต่ตัวเธอนั้นก็ยังไม่ยอมกลับยอมนั่งตากฝนรออยู่ที่ด้านหน้าประตูทางเข้า จึงทำให้ด้านซอยุนเขาตัดสินใจเดินออกมากางร่มให้กับเธอก่อนที่พูดบอกกับนางเอกไปว่าเจ้าก็เอาร่มของข้ากลับไปก่อนเถอะซึ่งถ้าหากเจ้ายังคิดดึงดันแบบนี้ทุกสิ่งที่นายน้อยของเจ้าตั้งใจเอาไว้มันก็อาจจะไร้ประโยชน์และก็พังลงและภาพก็ตัดมาที่เช้าวันต่อมาพอพระเอกเขาเจอหน้ากับฮอยุนเขาก็เลยรีบพูดบอกกับเธอไป ว่าข้าก็อยากให้เจ้าช่วยเก็บความลับเรื่องผู้แปลวิญญาณวันนั้น เพราะข้าก็ไม่อยากให้คนในทรงลิมนั้นแตกตื่น ซึ่งพอได้ยินแบบนี้เธอก็เลยยอมตอบตกลงเพราะตัวพระเอกนั้นเขาก็เป็นคนช่วยชีวิตของเธอเอาไว้ และพอเช้านี้พอทางด้านพระเอกเขารู้ว่าทางด้านพักจิน เขาก็มีกฎเหล็กห้ามสาวรับใช้ของทุกตระกูลเข้าไปที่ด้านในทรงริมแห่งนี้ จึงทำให้ตัวของเขานั้นก็ไม่มีทางเลือกต้องยอมทำตามกฎของที่นี่ซึ่งนั่นก็เป็นเพราะว่าเขาก็กลัวว่าถ้าหากเขายังคงคิดดึงดันต่อไปทางด้านพักจินเขาอาจจะสงสัยในตัวของบูลด็อกสาวรับใช้ของเขาก็เป็นได้ส่วนตอนนี้ที่ด้านนอกนางเอกเธอก็ยังคงพยายามคิดหาวิธีที่จะเข้าไปที่ด้านในทรงริมให้จงได้ จนกระทั่งเธอก็ได้รู้ว่าเหมือนก็มีการสอบคัดเลือกคนรับใช้จากปากของเจ๊ใหญ่ของหอชวีซอนลูจึงทำให้เธอนั้นก็เลยคิดที่ลองสมัครลงแข่งขันดูสักตั้งและทันทีที่นางเอกเธอกลับมาถึงบ้านพักของพระเอกแล้วพอเธอเจอกับแม่บ้านคิม เธอก็เลยพูดถามกับนางเอกไป ว่านี่เธอรู้ไหมผู้หญิงสาวที่เป็นเหมือนกับไข่นกและอยู่อย่างโดดเดี่ยวบนยอดต้นไม้เธอคนนั้นคือใครกันเพราะนายน้อยเขาก็ได้พูดบอกกับข้าเอาไว้ก่อนหน้านี้ว่าหญิงสาวผู้นั้นเธอก็เป็นหญิงสาวที่เขารักและก็หวงแหนมากที่สุด ซึ่งพอได้ยินแบบนี้นางเอกเธอก็ถึงกับอึ้งเพราะหญิงสาวที่เปรียบเหมือนกับไข่นกที่ทางด้านแม่บ้านคิมพูดนั้น มันก็คือตัวเธอนั่นเอง และตอนที่ 9 ก็จบลงเพียงเท่านี้ครับ ตอนที่ 10 ซึ่งหลังที่พระเอกเขาทำการท่องจำเกี่ยวกับตำราพื้นฐานของจอมเวทเพราะก็ทำการคัดลงกระดาษส่งให้กับทางด้านผู้คุมของทรงริมแล้วซึ่งการที่เขาสามารถทำได้รวดเร็วขนาดนี้นั่นก็เป็นเพราะว่าเขาก็อยากรีบออกไปหานางเอกแต่ทว่าทางด้านพักจินเขาก็ยังไม่ยอมหยุดเขาก็คิดที่จะขังพระเอกให้อยู่แต่ที่ด้านในทรงริม เขาจึงพูดบอกกับพระเอกไปว่าถ้าหากเจ้าสามารถอ่านตำราเล่มนี้จบข้าก็จะอนุญาตให้เจ้าออกจากทรงริมได้ทันที แต่ทว่าพอพระเอกเปิดตำราเล่มนี้ดูเขาก็ต้องตกใจเพราะที่ด้านในตำราเล่มนี้มันก็มีแต่กระดาษเปล่าแต่แท้ที่จริงแล้วภายใต้กระดาษทุกแผ่นมันก็มีตัวอักษรเขียนอยู่เพียงแต่ตำราแห่งหัวใจเล่มนี้ผู้ที่อ่านมันเขาก็ต้องมีสมาธิระดับสูงถึงจะสามารถเห็นข้อความของอาจารย์ซอกยองผู้ก่อตั้งจองจิงกักแห่งนี้ได้ แต่ทว่าปกติแล้วผู้ที่อ่านตำราหัวใจเล่มนี้ได้นั้นคนคนนั้นก็ต้องใช้เวลาอย่างน้อยในการฝึกฝนนานนับปี ซึ่งรู้แบบนี้พระเอกเขาก็เลยคิดที่ทำการกระโดดหนีออกจากหน้าต่างเพื่อออกไปจากจองจิงกักซึ่งพอทางด้านฮอยุนเธอมาเห็นเธอก็เลยพูดบอกกับพระเอกไปว่านี่ท่านคิดจะออกไปไหนกันและพอเธอรู้ว่าพระเอกก็กำลังจะหนีออกไปทำธุระที่ด้านนอกและด้วยความเป็นห่วงที่กลัวว่าจะถูกจับได้ เธอตัดสินใจที่ช่วยพูดโกหกกับทางด้านผู้คุมทรงริมว่าพอดีตัวของเธอนั้นก็มีเรื่องที่คุยกับนายน้อยจางอุกฉะนั้นก็ห้ามใครเข้ามารบกวนเราเป็นอันขาด ส่วนตอนนี้ทางด้านซอยุนเขาก็ตัดสินใจที่มาหานางเอกถึงที่บ้านตระกูลจางตั้งแต่เช้าตรู่พร้อมกับพูดบอกกับนางเอกไปว่าข้าก็แวะมาเอาร่มที่ข้าเจ้ายืมไปและพอเขารู้ว่าเธอก็ทำร่มของเขาหายไปแล้ว ซอยุนก็เลยตัดสินใจพูดชวนเธอนั้นให้มาเป็นเพื่อนเขาที่ตลาดเพื่อมาทำการซื้อร่มคันใหม่ แต่ในขณะเดียวกันนั่นเองพอทางด้านพระเอกที่หนีมาจากทรงริมเขาก็รีบมุ่งหน้ากลับมาที่บ้านเพื่อแวะไปหานางเอกให้หายคิดถึง แต่ทว่าพวกคนทั้งคู่ก็ดันไม่เจอหน้ากัน เพราะทางด้านซอยุนเขาก็ดันพานางเอกออกไปเดินตลาดซะอีกและทันทีที่หญิงปริศนาเธอเห็นหน้ามูด็อกที่ตลาดเธอก็พยายามตะโกนเรียกแต่ในขณะเดียวกันนั่นเองตัวของเธอก็กำลังถูกกลุ่มโจรกระจอกกลุ่มหนึ่งกำลังตามไล่ล่าเธออยู่ซึ่งหลังที่เธอเห็นหน้าของมูด็อกเธอจึงคิดสงสัยว่าทำไมหญิงสาวตาบอดที่เธอเคยรู้จักนั้นทำไมตอนนี้เธอกลับมามองเห็นแถมยังเดินเหินโดยไม่ต้องใช้ไม้เท้าอีก ซึ่งชื่อของหญิงสาวปริศนาคนนี้เธอก็คือโซฮี และพอเธอปะหน้ากับพวกกลุ่มโจรเนื่องจากเธอก็เพิ่งไปขโมยเงินของพวกโจรกลุ่มนี้มาและทันทีที่ถูกจับได้เธอจึงถูกชายพวกนี้ตบจนหน้าขมำและในขณะที่เธอกำลังจะถูกลากตัวออกไปจากตลาด โซฮีเธอตัดสินใจแกล้งทำเป็นคนตาบอดต่อพร้อมกับพูดร้องตะโกนขอความช่วยเหลือจากผู้คนแถวนั้นจึงทำให้ทันใดนั้นเองทางด้านซอยุนเขาก็โผล่เข้ามาพร้อมกับร่มคันใหม่ที่นางเอกเธอนั้นเพิ่งซื้อให้และพอเขาเห็นหญิงสาวที่กำลังร้องขอความช่วยเหลือเขาจึงไม่รอช้ารีบใช้ล่มฟาดใส่พวกโจรกระจอกกลุ่มนี้จนหนีหายกระเจิงแต่ถึงทางด้านโซฮีเธอจะสามารถรอดมาได้แต่ท้ายที่สุดแล้วเธอก็ถูกชายลึกลับคนหนึ่งแอบลอบเข้ามาที่ด้านหลังพร้อมกับฟาดเธอจนสลบและลักพาตัวของเธอไป ส่วนทางด้านนางเอกพอเธอกลับมาที่บ้านตระกูลจางและทันทีที่เธอรู้ว่าทางด้านพระเอกเขาก็กำลังร่องเรือกลับทรงริมเธอจะรีบวิ่งหน้าตั้งเพื่อขอโอกาสได้เห็นหน้าพระเอกสักครั้งซึ่งทันทีที่เธอเจอเขาเธอก็เลยพูดตะโกนบอกกับพระเอกไปว่ารอข้าก่อนนะข้าจะไปหาเจ้าที่นั่นเองซึ่งข้าก็หาวิธีที่ไปอยู่ใกล้ๆเจ้าได้แล้วพอเธอพูดจบนางเอกเธอก็โยนกระดาษที่เป็นประกาศรับสมัครคนรับใช้ในทรงริมให้กับพระเอกดูพร้อมกับโบกมือลาพระเอกด้วยความเป็นห่วงและก็คิดถึง และทันทีที่พระเอกกลับมาถึงที่สำนักเขาก็ต้องตกใจพอรู้ว่าทางด้านฮอยุนเธอก็นั่งรอเขาอยู่ที่นี่ตลอด4 ชั่วโมงที่เขาหายไปเพื่อรอให้เขานั้นกลับมา จึงทำให้พระเอกนั้นเขาก็รู้สึกแปลกใจว่าทำไมหญิงสาวคนนี้ถึงคิดที่จะช่วยเขาแล้วพอทางด้านแม่บ้านคิมเธอรู้ว่านางเอกเธอก็คิดที่อยากจะเป็นนางรับใช้ภายในทรงริมเธอตัดสินใจคิดที่จะช่วยนางเอกโดยการเอาผ้าพันคอสีชมพูมาทำการติดสินบนทางด้านแม่บ้านพักเพื่อให้เธอนั้นช่วยใส่ชื่อของนางเอกให้เธอเป็นสาวรับใช้คนใหม่ทรงลิม แต่พอทางด้านทักจินรู้เขาก็เลยทะเลาะกับแม่บ้านคิมยกใหญ่เพราะตัวของเขานั้นก็เป็นคนซื่อตรงแทบจะเป็นไม้บรรทัดอยู่แล้วและเขาก็ไม่ชอบการติดสินบนแบบนี้แต่ทว่าก่อนที่เธอนั้นจะกลับออกไปพอแม่บ้านคิมเธอเห็นหน้าของอาจารย์อี เธอจึงรีบวิ่งเข้ามาทักทายพร้อมกับแสดงคำขอบคุณกับทางด้านอาจารย์อีที่ช่วยเธอไม่ให้ตกน้ำเมื่อคืนนี้โดยตัดสินใจที่เอาผ้าพันคอสีชมพูคล้องใส่กับทางด้านอาจารย์อีไปแบบใกล้ชิดจนอาจารย์อีนั้นเขาก็เกือบของขึ้นยืนแข็งแบบทำอะไรไม่ถูกแหมตะบะแตกกันเลยทีเดียวและหลังที่อาจารย์อีเขารู้ว่าพระเอกก็กำลังพยายามหาวิธีเพื่อจะอ่านตำราแห่งหัวใจของอาจารย์ซอกยอง เขาก็เลยเดินเข้ามาพร้อมกับพูดบอกเคล็ดลับในการอ่านตำราวิเศษเล่มนี้ให้กับทางด้านพระเอกฟังและพาไปตามมาที่การแข่งขันเพื่อชิงหนึ่งในตำแหน่ง5ของผู้สมัครคนรับใช้ของทรงลิมและพอทางด้านซอยุนกับดังกูรู้ว่านางเอกเธอก็มีชื่อลงสมัครเป็นคนที่ 125 พวกคนทั้งคู่นั้นก็จึงคิดที่ช่วยเธอในการแข่งขันชิงตำแหน่งในครั้งนี้ และเท่านั้นยังไม่พอพอองค์รัชทายาทได้ข่าวมาจากขันทีคนสนิทของเขาว่าทางด้านอึมูด็อกนางรับใช้คนโปรดเธอก็ลงสมัครชิงตำแหน่งนางรับใช้ในทรงลิมคราวนี้ล่ะทั้งองค์รัชทายาทซอยุนแล้วก็ดังกูพวกเขาต่างก็ร่วมด้วยช่วยกันพร้อมกระสุมหัวแอบเอาข้อสอบผู้สมัครออกมาและช่วยกันคิดและก็ทำข้อสอบให้กับทางด้านนางเอกซึ่งโจทย์แต่ละข้อมันก็มีแต่โจทย์หินทั้งนั้นทั้งความรู้รอบตัวทั้งตัวเลขและก็การคำนวณแหมนี่มันสาวรับใช้สายวิทย์คณิตแท้ๆและหลังที่พวกเขาช่วยกันทำข้อสอบข้อเขียนให้กับทางด้านนางเอกเสร็จแล้ว ทางด้านองค์รัชทายาทเขาก็เลยอาสาที่เดินแอบเข้าไปให้นางเอกด้วยตัวเขาเองและทันทีที่เสด็จมาถึงองค์รัชทายาทเขาก็ใช้จังหวะที่ทุกคนก็กำลังถวายความเคารพจึงตัดสินใจโยนกระดาษข้อสอบให้กับทางด้านนางเอกไปจนทำให้ตัวของเธอนั้นก็สามารถทำคะแนนเต็มและผ่านการสอบข้อเขียนในขั้นแรกนี้ได้สำเร็จและหลังจากนั้นไม่ว่าจะด่านหั่นผักขัดจานทองเหลืองหรือแม้แต่ทั้งซักผ้านางเอกเธอก็สามารถเอาชนะผ่านเข้ารอบได้แบบผ่านฉลุยแต่ทว่า ด่านสุดท้ายที่เธอกำลังทำนั้นมันก็เป็นด่านทดสอบพละกำลังแถมตอนนี้มันก็เหลือผู้เข้าแข่งขันที่ทั้งอึดถึกทนซึ่งด่านสุดท้ายนี้ทุกคนที่ผ่านเข้ารอบต้องออกไปตักน้ำที่อยู่ห่างไกลจากทรงริมถึง5ลี้และผู้ที่สามารถตักน้ำและเดินทางกลับไปถึงที่นี่ก่อน5คนแรกคนผู้นั้นก็ได้เป็นคนรับใช้ที่ทรงลิมส่วนตอนนี้พอพระเอกเขารู้ว่านางเอกนั้นเธอก็อยู่ที่ด้านนอกและเธอก็กำลังหาทางเพื่อพยายามเอาชนะการแข่งขันอยู่จึงทำให้ตัวของเขานั้นก็พยายามคิดในคำพูดที่อาจารย์อีได้พูดบอกใบ้กับเขาเกี่ยวกับการอ่านตำราเล่มนี้และในที่สุดมันก็ได้ผลเมื่อในการใช้ความร้อนหรือการใช้หมึกขีดเขียนมันก็ไม่สามารถมองเห็นตัวอักษรในตำราเล่มนี้ได้ และพอพระเอกเขาคิดไตร่ตรองดูและพอรู้ว่าผู้รับของจดหมายรักที่ถูกเขียนเอาไว้ในตำราแห่งหัวใจเล่มนี้เธอก็คือทางด้านซอนลันที่แปลว่าดอกกล้วยไม้สีครามที่มันก็เกิดขึ้นเฉพาะช่วงฤดูหิมะตกเท่านั้นพระเอกจึงตัดสินใจใช้พลังในร่างกายของเขาทำให้ตำราเล่มนี้มันกลายเป็นหิมะจนท้ายที่สุดแล้วเขาก็เห็นข้อความภายในตำราเล่มนี้จนผ่านด่านพิสูจน์ของทางด้านพักจินได้สำเร็จ ส่วนตอนนี้ทางด้านนางเอกเธอก็ยังคงพยายามที่จะผ่านการคัดเลือกเพื่อมีโอกาสได้ใกล้ชิดกับพระเอกอีกครั้งถึงแม้ว่าร่างกายที่เธออาศัยอยู่ตอนนี้นั้นเหมือนจะเป็นร่างกายที่อ่อนแอแต่เธอก็ทำให้ทุกคนได้เห็นว่าตัวเธอนั้นก็กัดฟันสู้จนช่วงวินาทีสุดท้ายจนท้ายที่สุดแล้วเธอก็สามารถเข้าเส้นชัยเป็น5คนแรกที่เอาชนะการแข่งขันในครั้งนี้ได้สำเร็จและหลังที่การคัดเลือกนี้จบลงพอพวกเขาทั้งคู่ได้มีโอกาสเจอหน้าและพูดคุยกันอีกครั้งทางด้านพระเอกเขาก็เลยพูดบอกกับนางเอกไปว่าไม่ใช่เพียงแค่เจ้านะที่ตั้งใจที่อยากอยู่ใกล้ข้าแต่ข้าก็พยายามอย่างสุดความสามารถเพื่อมีโอกาสเจอหน้าเจ้าด้วยเช่นเดียวกันและเขาก็ยังพูดบอกกับนางเอกไปอีกว่าข้าก็คิดถึงเจ้ามากๆเช่นกัน และตอนที่10ก็จบลงเพียงเท่านี้ครับถ้าเพื่อนๆอยากรับชมตอนต่อไปของซีรีส์เรื่องนี้แล้วล่ะก็อย่าลืมเป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจกับช่อง UNEED ด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ